สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากรกฎ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่นะคะ เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะลองไปอัปเดตสถานการณ์กันเนาะ แล้วนี่ก็คือ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วง เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ด้านสถานการณ์ความรักและแนวโน้มความสัมพันธ์ สถานการณ์ Two of Pentacles Nine of Pentacles Nine of Cups Four of Wands สามดาบ โอเค สำหรับ อ่า Energy ของคุณนะคะ คุณมีความรู้สึกว่า ตัวคุณเองนะคะ คุณพยายามกับความรักครั้งนี้อย่างดีที่สุดแล้วเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณพยายามมากๆเลย ที่จะเป็นคนรักที่ดีนะคะ หรือว่า พยายามที่จะ จัดสรรเวลาอะไรต่างๆนะคะ ในเรื่องราวของความรักแล้วเนาะ แต่ว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าเออมัน ตัวคุณอะทำดีที่สุดแล้ว แต่คุณคิดว่าผลลัพธ์มันอาจจะยังได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ใครคนนั้นเขาอาจจะยัง ไม่ได้รู้ถึงตรงนี้มากเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็เป็นลักษณะที่มามาหายหายนะคะ หรือผุผุโผล่โผล่หรือว่าดูยังไม่ค่อย มั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณก็เลยแบบเหมือนอยากจะหันไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง นะคะ ในความรักครั้งนี้ คุณก็ต้องการที่จะทำให้มันดีที่สุดอย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ ด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เป็นคนที่แบบคือเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว เป็นคนที่แบบมีความรักความโรแมนติกนะคะ เมื่อมีคนรักเนี่ย คุณก็จะทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยนะคะ มันอาจจะยังไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่ใจต้องการนะคะ ในเรื่องของสามดาบ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของการที่ คุณรู้สึกเสียใจ นะคะ คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกเจ็บปวดจากใครคนนั้น เพราะว่าเขาอาจจะมาทำอะไรให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ นะคะ มากๆเลยนะ แต่ว่าเขาคนนั้นมันเป็น energy ของ มีความเป็นคู่ของคุณนะคะ Four of Wands แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่า จริงๆอะช่วงเวลาที่คุณได้ใช้กับเขาว่ามันเป็นช่วงเวลาโมเมนต์ที่ดีมากๆเลยนะคะที่ผ่านมา คุณก็อยากที่จะมีเวลาเหล่านี้อยู่แต่ว่าด้วยความเสียใจตรงเนี้ยนะคะ น้อยอกน้อยใจหรือเสียใจหรือคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มัน มันทำให้คุณเนี่ยบาดลึกนะคะแล้วก็เหมือนคนที่อกหักอะไรแบบเนี้ยนะคะ ความรักครั้งเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนหลายๆฝ่ายหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไง energy เขาคนนั้นของชาวกรกฎนะคะในช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย Queen of Wands คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู Queen of Pentacles ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ Knight of Wands Seven of Wands และ The Moon นะคะ Energy ของเขาคนนั้นนะโอเคเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยตัวของเขาเองนั่นแหละนะคะเป็นคนที่แบบ มีหน้าที่การงานดีหรือเป็นคนที่แบบทำงานเก่งนะคะเป็นคนที่ มุ่งมั่นกับในเรื่องของการทำงานอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างนี้นะ ดูจากลักษณะภายนอกเขาเป็นคนเข้มแข็งนะคะเขาเป็นคนที่อาจจะดู ในโลกของสังคมเนี่ยภายนอกเนี่ยนะคะคือทุกคนก็อาจจะยอมรับเขานะคะว่าเเขาเป็นคนที่ มีความสามารถหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วเขาก็ดูเหมือน เ, เย่อหยิ่งหรือว่าไม่สนไม่แคร์อะไรมากอะไรกับเรื่องราวของความรักอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงนะคะกับเรื่องราวของความรักมากๆเลยนะเรียกว่ารักใครก็รักจริงแหละแต่เขาก็อาจจะมีจุดที่เขาโฟกัสมากเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องของการงานและการเงินนั่นเองนะคะคุณอาจจะมองว่าโอเคเขามีหน้าที่การงานการเงินที่ดีนะที่มั่นคงหรือแม้แต่กระทั่งแบบเอออาจจะดีกว่าคุณด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะคะแล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขา มีการสร้างกำแพงกับคุณนะคะ รวมไปถึงว่า แต่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะเก้าไม้เท้าเนี่ยเขามีความรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะเพราะว่าเขามีความรู้สึกเช่นเหนื่อยกับความหึงหวง นะคะที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะตัวเขาเองเนี่ยแหละที่จะต้องมาตามหึงหวงหรือว่า เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะสร้างกำแพงกับเขานะคะหรือว่าคุณดูลักษณะที่เฉยชาเย็นชาใส่เขาแล้วก็คุณอาจจะปิด ปิดกั้นการสื่อสารกับเขาบางคนอาจจะมีในเรื่องของการบล็อกกันนะคะหรือว่าแบบ ดูเหมือนคุณ จากความที่ energy ของคุณเนี่ยนะคะคุณมีความเสียใจอาจจะคุณโดนเขาทำร้ายจิตใจอะไรแบบนี้นะซึ่งเขาทำให้คุณเจ็บคุณก็เลยแบบค่อนข้างที่จะต่อต้านเขา นะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเหมือนห่างไกลกันไปทุกทีนะคะแล้วเขาก็ อาจจะมีในเรื่องของระยะทางด้วยแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะ คิดถึงคุณนะคะคิดถึงคุณมากๆแล้วก็คิดถึงตลอดเวลาเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงเวลาของตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณแล้วก็ อารมณ์เขาไม่ค่อยดีเลยค่ะช่วงนี้นะคะ อารมณ์เขา เขาอาจจะมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงขุ่นมัว นะคะ แล้วก็นอยเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ เราไปดูว่า สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็คือสถานการณ์ หลักนะคะแปดถ้วยแน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการหันหลังให้กันเนาะอาจจะมีเหมือนคนที่พยายามที่จะ เดินออกไปจากความสัมพันธ์นะคะแล้วก็มันมีความเรื่องของความห่างเหินห่างไกลหรือมีความรู้สึกว่าเอออาจจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องห่างกันสักพักนะคะมีคนอาจจะเอ่ยปากมาว่าโอเค เออเราอาจจะเข้ากันไม่ได้หรือว่าเราอาจจะมีในเรื่องของอะไรล่ะ ทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะเรา เราคงไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกันหรอกอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันก็เลยแบบมีการเดินหันหลังจากไปเนาะมันมีอะไรที่แบบเหมือนกับแบบ มันต้องต้องรักษาระยะห่างในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะมันเคยเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะมันให้ความสุขให้ความสดชื่นนะคะมีการอะไรที่ปฏิบัติต่อกันสม่ำเสมอนะคะเหมือนแสงอาทิตย์เนาะในยามเช้าที่มันแบบเอ่อให้ชีวิตชีวานะคะมันเป็นส่วน ส่วนที่เสริมสร้างพลังใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะเหมือนกับแบบ The Sun นะคะแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมานะแล้วก็คุณอาจจะมีแตกต่างกันในเรื่องของวัยนะคะเป็นรักต่างวัยได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วมันก็เหมือนกับด้วยวัยที่แตกต่างกันนะคะมันอาจจะทำให้ วุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ยมันก็อาจจะแบบมีอะไรที่มัน ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อเวลาที่คุณอาจจะมีเวลาที่ห่างกันน่ะนะคะนี่ก็คือในอดีตก็ยังคิดถึงกัน มีการแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของกันอยู่เสมอนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่จะเกี่ยวข้องนะคะกันในเรื่องของการงานหรือไม่ก็แบบมีอะไรที่เคยที่จะวางแผนร่วมกัน ในเรื่องของการงานด้วยนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่ ดีมากๆนะคะแต่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นสามดาบนะคะมันเป็นเรื่องของความเสียใจเจ็บปวดเข้ามานะเราเห็นคนที่รู้สึก เสียใจนะคะรู้สึกร้าวรานรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกว่าเหมือนกับ มีดาบที่มาคอยทิ่มแทงนะคะมัน มันเป็นอะไรที่บางคนอาจจะโอเคเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของบุคคลที่มีมากกว่าคนสองคนสามคนได้นะคะสามดาบกับ The Devil นะคะแต่บางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยอื่นภายนอกที่เข้ามามีอิทธิพลกับเรื่องราวความรักของคุณเช่นในเรื่องของ ปัจจัยทางสังคมปัจจัยอะไร ครอบครัวสังคมวัฒนธรรมความคิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งมันทำให้มีความเหมือนกับเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามดาบมันไม่ใช่คนคนเดียวที่จะมีความเสียใจนะคะ อืมมันก็คือเสียใจเจ็บปวดด้วยกันทุกฝ่ายนั่นเองนะคะ แล้วมันก็เหมือนกับยังไม่ได้ดังใจ นะคะ เมื่อคุณมีความเจ็บปวดขึ้นมา คุณก็เลยแบบเหมือนต่อต้านตัวเอง ต่อต้านนะคะ เป็นคนที่แบบต่อต้านในเรื่องของความรัก energy ของคุณอาจจะต่อต้านเขาคนนั้นนะคะ คุณอาจจะมีการปิดกั้นในเรื่องของการสื่อสาร หรือว่าอะไรที่คุณมีท่าที ในลักษณะที่ เฉยชาไหม ก็อาจจะมีการตอบโต้กันนะคะ มีการพูดจาอะไรที่ไม่ดีต่อกัน หรือว่าคุณแบบพยายามดันเขาออกไปนะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกได้ว่าคุณพยายามดันเขาออกไปอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่ามันมีการปิดกั้นกันอะไรแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันต่างคนต่างก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันเหมือนปัญหาอุปสรรคมันเยอะเกินไปนะคะ กับการที่คนสองคนที่รักกันจะต้องมาต่อสู้อะไรขนาดนี้นะคะ มันมีกำแพงอะไรที่กั้นระหว่างคุณกับเขาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ว่าด้วย energy ของความเป็นคู่นะคะ The Strength อืม มันทำให้ คุณกับเขาเนี่ยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่า มีความแตกต่างกัน คุณรู้ตัวดีนะคะ ว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะดูมันแตกต่างกันมากเหลือเกิน นะคะ แล้วก็เรื่องวัยเรื่องของ ความคิดความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หลายๆอย่างที่เข้ามา แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับ คนสองคนนะคะ มีสิ่งที่กำหนดให้คุณเนี่ย มาเป็นคู่กันด้วยความต่างนี่แหละ มันเป็นเป็นเหมือนคนละ คนละเผ่าพันธุ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอะไรล่ะ คนละสังคม คนละสปีชีส์ อะไรแบบนั้นนะ เออแต่อย่างไรก็ตามอ่ะ มันแบบสองคนเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีนะคะ ในท่ามกลางความต่างนะ คุณจะรู้สึกว่ามันมีอะไรลึกๆที่มันมีมากกว่านั้นนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณ แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีการควบคุม control ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะไม่ชอบนะในเรื่องของการที่จะต้องมา มีการกำหนดกฎเกณฑ์นะคะ หรือว่า control มันก็เลยมีในเรื่องของความที่มีพยศต่อกันนะคะ ไม่ยอมกันง่ายๆอะไรแบบนี้ นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน มันอาจจะไม่เรื่องของการ control แต่มันอาจจะเรื่องการเข้าใจกันไปคนละทิศคนละทางก็ได้นะคะ อีกคนหนึ่งอาจจะปรารถนาดี แต่อีกคนหนึ่งอาจจะคิดว่ามีคนเข้ามา control ในความสัมพันธ์อะไรนั่นเองนะคะ อืม ตัวคุณเองเนี่ย คุณยังมีหัวใจให้กับความรักครั้งนี้นะคะ Nine of Cups ยังมีความรักความผูกพันนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิก คุณมีความรู้สึกว่า ยังอยากที่จะนำความรักครั้งนี้ไปยื่นหรือไปมอบให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่า มันมีการเหินห่างกันไปนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณ ในหัวใจมันมันมันเต็มไปด้วยความรักนะนะคะ ในขณะที่เขาอะนะคะคุณอาจจะคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะดูเหมือนบางทีดูเหมือนเขาไม่แคร์ นะคะหรือว่าเขาอาจจะเล่นไมเกมกับคุณอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาคนนี้ก็เหมือนกับพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันกับในเรื่องของความรัก นะคะเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เขาพร้อมที่จะต่อสู้แต่บางทีมันมันเป็นความเข้าใจกันไปคนละทิศละทางด้วยนะคะ คุณยังรอ นะคะคุณยังรอในเรื่องของการพูดคุยการตกลงการติดต่อสื่อสารนะคะหรือว่าอะไรรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะเป็น energy ของการรอแล้วก็ energy ของ ความห่างเหินหรือว่าความ เอ่อเป็นคนไกล นะคะสามไม้เข้ามา สุดท้ายคืออะไรนะคะ The Devil เอาละไม่ว่าคุณจะเดินหันหลังจากกันไปหรือว่าจะเป็นการห่างเหินสักแค่ไหนก็ตาม แต่ The Devil เนี่ยจิตใจคุณไม่สามารถที่จะตัดขาดจากกันได้เลยนะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่คุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร มันถึงตัดขาดไม่ได้สักทีนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ยังคิดคำนึงคิดถึง อยู่ตลอดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความเสน่หาด้วย นะคะความมี passion ตรงนี้ก็ยังอยู่เนาะถ้าจะถามว่าการเดินจากไปตรงนี้มันเป็นการจากไปชั่วนิจนิรันดร์หรือเปล่าก็น่าจะไม่ใช่เพราะว่า The Devil ก็ยังอยู่ยังมีห่วงโซ่ที่คล้องถึงกันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรมีในเรื่องของความห่าง มีในเรื่องของความเสียใจเจ็บปวดมีในเรื่องของการรอคอยแต่ก็ยังตัดไม่ขาดนั่นเองนะคะเอาล่ะทีนี้เราจะไปดูว่าความในใจของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ทราบความในใจเขาคนนั้นที่มีต่อชาวกรกฎนะคะ I still love you regardless เนี่ย เขาก็ยังคงรักคุณอยู่เสมอนะคะถ้าคุณคิดว่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือเปล่ายังรักอยู่หรือเปล่านะคะ Please give me one more chance อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่า เขาอยากที่จะ เขาอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เนาะอยากมีการให้โอกาสมอบโอกาสซึ่งกันและกันเขายังอยากมาอยู่ในที่ที่เขาเคยยืนนั่นเอง I secretly admire you ลึกๆแล้วเนี่ยนะคะเขาอะชื่นชมคุณอยู่เสมอเลยนะเขาอาจจะแอบชื่นชมแอบชอบแอบรู้สึกดีๆมากมายก่ายกองโดยที่คุณไม่รู้เลยก็ได้ I feel so overwhelmed right now, please just leave me alone แต่ว่าช่วงที่เขามีปัญหาถาโถม หรือว่าในช่วงที่เขาเศร้าเนี่ยนะคะ ช่วงที่เขาห่างหายไปคุณอาจจะเป็นเพราะอะไรที่เขาห่างหาย เพราะว่าเขาต้องการที่จะอยู่คนเดียว เขายังไม่อยากที่จะแบบเผชิญนะคะ กับความเสียใจเจ็บปวด ดูเหมือนเขาก็มีความเสียใจอยู่ ลึกๆเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาอาจจะทนไม่ได้ที่คุณแบบดูเหมือนต่อต้านเขาหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ เขาก็เลยยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าแล้วภาพความรักความสัมพันธ์โมเมนต์สำคัญของชาวกรกฎในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ um, Nine of Wands Judgment นะคะ แล้วก็ Two of Wands เอาละก็ดูภาพนะคะว่า คือมันเป็นอะไรที่ยังมีในเรื่องของ passion อยู่นะ มีคนที่แบบว่ามันในอดีตเนี่ยมันเคยมี passion ในตรงนี้มากๆ มีการบุกเข้ามานะคะเออแสดงถึงความรักเนาะ แต่มันเป็นความรักที่มันดูมันเหมือนมีความร้อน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 รนนะคะ มันเหมือนกับแบบบางทีก็มีความโกรธ มีอารมณ์โกรธเข้าใส่กันอะไรแบบนี้นะคะ อืม และในปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ มีในเรื่องของโอกาสที่จะ <coughs> ได้มาพูดคุยนะคะ ได้มาปรับความเข้าใจ แต่ทั้งนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับในเรื่องของโชคชะตานะคะ หรือว่า timing ที่เหมาะสมนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสม จากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะ ที่จะได้มีการรื้อฟื้นในเรื่องของความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอนาคตที่เห็นก็คือ คนสองคนอาจจะได้มาปรับความเข้าใจปรับจูนกันว่าในที่สุดเนี่ย คนสองคนก็คือเป็นลักษณะของคนที่รู้ใจกันมากที่สุด ไม่มีใครที่จะเข้าใกล้คุณสองคนได้เท่ากับตัวของพวกคุณเองอยู่แล้วนะคะ คุณเข้าใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดีที่สุดนะคะ มันหาตัวจับยากมากที่จะมาเขาจะเข้าใจคุณขนาดนี้ หรือว่าคุณจะเข้าใจเขาได้ขนาดนี้นะคะ คนสองคนในลักษณะของความเป็นโซเมตโอเค ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่าแล้วเส้นทางแห่งความรักคืออะไร เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้นะคะ มันเป็นยังไง almost killed by guilty แน่นอนมีคนหนึ่งคนที่จะต้องรู้สึกถึงความแบบรู้สึกผิดมากๆเลยนะคะ กับเรื่องราวที่ตัวเองได้ทำไปเนาะที่ทำให้อีกฝ่ายต้องเสียใจนั่นเอง stressful argument มันเป็นเส้นทางที่บางทีมันเต็มไปด้วยความโต้แย้งนะคะ ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ บางทีก็ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมความรักนี้มันมีแต่เรื่องของการโต้เถียงกัน ขัดแย้งกันอยู่ตลอด แต่พอหายไปก็เป็นยังไง missing pieces นะคะ ก็เหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่หายไปนะคะ มันช่วงที่ห่างไปนี่แหละ มันจะเป็นการพิสูจน์นะคะว่าโอเค เราเป็นส่วนสำคัญที่หายไปจากชีวิตซึ่งกันและกันหรือเปล่า หรือว่าหายไปแล้วก็เฉยไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่จากไพ่ใบนี้นะคะ missing missing piece เนี่ยก็คือมันเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่หายไปจริงๆนะคะ ที่ต้องการที่จะมาเติมเต็มนะคะ เพื่อให้ความรักครั้งนี้มันสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูนะคะว่าแล้วลักษณะความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ในช่วงนี้นะคะ unforgettable ไม่ว่าคุณจะห่างกันแค่ไหนก็ตามเงียบกันเท่าไหร่ก็ตาม ก็ไม่มีวันที่จะลืมนะคะ ไม่มีวันที่จะลืมกันได้เนาะ unforgettable นะคะ lonely เหงามากๆ เวลาที่ไม่มีกันทำไมมันเหงาเหลือเกิน อันนี้เราหมายถึงทั้งสองคน เพราะเราถามถึงในเรื่องของลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะมันคิดถึงมันลืมไม่ได้แล้วมันก็เหงามากๆ มันมีอะไรที่ขาดไปจริงๆ เป็นช่วงของการ separation นะคะ ยังไงก็ต้องทำใจว่าคงจะต้องมีการเดินห่างไปแยกห่างจากกันนะคะ ในช่วงนี้นั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูแล้วคำแนะนำที่จะให้กับชาวกรกฎคืออะไรนะคะ ขอแองเจิลนะคะ ให้คำแนะนำกับชาวกรกฎให้สำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้นะ finances and career นะคะ แล้วก็ deception นะคะเอ่อ release your ex นะคะ เอาละมันมีเรื่องราวของการงานการเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องมีอิทธิพลกับเรื่องของความรักครั้งนี้นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือว่ามีการช่วยเหลือ support กันในเรื่องของการงานการเงินนะคะ อย่างไรก็ตามไพ่ก็บอกว่าคุณควรจะหันไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินในช่วงนี้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าการงานการเงินของคุณดีนะคะ financial issue are factors in your love life right now มันก็จะทำให้สถานการณ์ความรักของคุณดีขึ้นด้วยนั่นเอง deception ความรักครั้งนี้นะคะ บางทีมันยังมีในเรื่องของการไม่เปิดเผยความจริงอยู่นะคะ หรือว่ามันมีในเรื่องของการไม่เปิดเผยความรู้สึก ยังมีคนใส่หน้ากากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไพ่ก็บอกว่าบางครั้งเราก็อาจจะต้องลองเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ ของตัวเองออกไปนะ Release your ex ปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดี clear energy นะคะ เคลียร์พลังงานลบๆ เคลียร์พลังงานเก่าๆออกไป แล้วคุณถามตัวเองนะคะว่าโอเค คนเก่าๆของคุณนะคะ คุณยังยึดติดอะไรอยู่กับคนเก่าๆหรือเปล่า ซึ่งคนเก่าๆที่มันไม่ไม่ได้ มีประโยชน์ หมายถึงว่าอะไรเก่าๆหรือว่าคนเก่าๆเนี่ย ถ้าหากมันเข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์นี้คุณควรจะ release ปล่อยปลดปล่อยพลังงานนั้นออกไปนะคะ รวมถึงใครก็ตาม ที่เป็นคนเก่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นพลังงานเก่าและพลังงานลบคุณควรจะ release ออกไป ก่อน นะคะ ในช่วงนี้นั่นเอง ทีนี้เราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับชาวกรกฎกัน ข้อคิด ที่จะให้กับชาวกรกฎคืออะไรเอ่ย ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ learn to say no บางครั้งคุณอาจจะต้อง เอ่อปฏิเสธหรือพูดคำว่าไม่บ้างเหมือนกัน you don't need to know now มันมีอะไรที่แบบบางทีคุณยังไม่จำเป็นต้องรู้ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ รู้แต่เพียงว่า all you have to do is sit and let it be ก็คือ ทั้งหมดที่คุณจะทำได้ในตอนนี้ก็คง ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ก่อนนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมันดี ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ก็คือยังไม่ต้องทำอะไรจะดีที่สุดนั่นเอง เคนี้ก็คือเรื่องราวของชาวกรกฎนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์การคอมเมนต์ นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกเรื่องราวนะคะ แล้วก็รวมถึงความรักแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ